สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาบันทึกรายการค้าระบบขาย เอส โอ เป็น Invoice ขายเชื่อนะคะ ณ วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขายเชื่อกระดาษ เอ สาม รีมละ สองร้อยสามสิบห้า บาท จำนวน สิบ รีม ให้กับบริษัทโรงพิมพ์อักษรสัมพันธ์ หนึ่งเก้าแปดเจ็ด จำกัด โดยออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สอง เรามาดูที่โปรแกรมเลยนะคะ ดูที่เมนูหลักค่ะ กดเข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ จากนั้นกดที่ปุ่ม Workflow ด้านบนค่ะ โปรแกรมจะขึ้นเป็น Flow Sale Order System นะคะ ให้เลือกที่ Invoice สินค้าค่ะ จากนั้นคลิกที่ขายเชื่อ หนึ่งจุดสอง โปรแกรมจะแสดงหน้าจอใบ Invoice ขายเชื่อนะคะ เลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายเชื่อสินค้า จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ โปรแกรมจะแสดงหน้าจอเอกสาร Invoice ขายเชื่อค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงด้านบน ตรงนี้เราจะให้โปรแกรมเป็นคนรันรหัสเองนะคะ เรามาเปลี่ยนที่วันที่เอกสารค่ะ เป็นวันที่ สอง ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ โปรแกรมจะถามว่าเดือนปีที่ยื่นภาษีจะระบุให้เป็น ถ้าเป็นเดือน หนึ่ง ทับ สองพันสิบห้า ถ้ากด Cancel จะเป็น เก้า ทับ สองพันสิบห้า ให้กดโอเคนะคะ รหัสลูกค้าถ้าเรายังไม่ทราบให้กดจุดแล้วกด Enter ค่ะ โปรแกรมจะแสดงหน้าจอลูกค้าที่ต้องการนะคะ มี สาม รายชื่อด้วยกัน เราจะเลือกเป็นบริษัทโรงพิมพ์อักษรสัมพันธ์ รหัส ซี ศูนย์หนึ่ง ค่ะ แล้วกดเลือกค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้เป็นศูนย์ กดโอเคค่ะ จากนั้นให้เราลงมาที่รายการสินค้าเลยนะคะ พี เอฟ ตรงนี้ให้เราใส่ตัว P เป็นสินค้าย่อยค่ะ ส่วนคอลัมน์ T ตรงนี้จะใส่เป็นเลขหนึ่งนะคะ หมายถึงสินค้าสำเร็จรูป ถ้าเราไม่ทราบรหัสของสินค้าเนี่ย เราสามารถพิมพ์ค้นหาชื่อได้ที่ช่องคอลัมน์ชื่อสินค้า เราจะพิมพ์คำว่ากระดาษแล้วกด Enter ค่ะ เราจะเลือกกระดาษ เอ สาม นะคะ รหัส อี ศูนย์ หนึ่ง แล้วกดเลือกค่ะ จากนั้นให้เรากด Enter มาเรื่อยๆค่ะ จนถึงที่คอลัมน์จำนวนนะคะ เราจะใส่จำนวน สิบ รีมค่ะ ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับให้กดโอเคค่ะ จากนั้นราคาต่อหน่วยขาย ตรงนี้ราคา สองร้อยสามสิบห้า บาท แล้วกด Enter ค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะถามว่าระบุราคาสินค้าและอัตราแลกเปลี่ยน ราคาสินค้า สองร้อยสามสิบห้า บาทถูกต้องแล้วกดโอเคค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการบันทึก Invoice ขายเชื่อแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะแสดงหน้าจอลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ ลงบัญชีที่ Voucher เลขที่ เอส ดี ห้าแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วันที่สอง เดือนหนึ่ง ปีห้าแปด ส่วนเลขที่อ้างอิงตรงนี้นะคะ เป็นเลขที่ เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สอง ตั้งลูกหนี้ลงพิมพ์อักษรสัมพันธ์ค่ะ ชื่อบัญชีลูกหนี้การค้ารหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม ยอดอยู่ทางด้านเดบิต เป็นจำนวน สองพันห้าร้อยสิบสี่จุดห้าสิบ สตางค์ค่ะ ชื่อบัญชีขายเชื่อรหัส สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ยอดอยู่ทางด้านเครดิตเป็นจำนวนเงิน สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท และชื่อบัญชีภาษีขาย รหัส สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ยอดอยู่ทางด้านเครดิตจำนวนเงิน หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ ยอดรวมก็คือ สองพันห้าร้อยสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ เมื่อถูกต้องแล้วเรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ โปรแกรมจะถามว่าเราจะพิมพ์หรือไม่ ให้กดว่าพิมพ์นะคะ จากนั้นจะมีใบแบบฟอร์มให้เลือก เราจะเลือกแบบฟอร์มต้นฉบับค่ะ จากนั้นกดโอเคเราจะแสดงที่จอภาพนะคะ แล้วกดปริ้นค่ะ นี้จะเป็นหน้าตาของใบ อินวอยซ์ ขายเชื่อนะคะ เราก็ลงมาตรวจสอบด้านล่าง เป็นมูลค่าสุทธิตรงไหม สองพันห้าร้อยสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ตรงนะคะ จากนั้นเราก็กด เอฟ สิบ เพื่อออกค่ะ ค่ะ จากนั้นเมื่อเสร็จสิ้นแล้วกด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ เราจะได้เป็นเอกสาร Invoice ขายเชื่อนะคะ เลขที่ภายใน ศูนย์ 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 สอง เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ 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 หนึ่ง ทับ ศูนย์ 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 สอง วันที่ สอง เดือน หนึ่ง ปี ห้าแปด ชื่อลูกค้าลงพิมพ์อักษรสัมพันธ์ มูลค่า สองพันห้าร้อยสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ค่ะ จากนั้นกด Escape เพื่อออกได้เลยค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นการบันทึกรายการค้า Invoice ขายเชื่อค่ะ